สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่องโสภาพยากรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเคล็ดลับเสริมดวงนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันต่างๆ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 นี้นะครับ จะเสริมดวงด้านใดดีนะครับ เริ่มจากท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่นี้นะครับ หมายถึงว่าควรจะเข้าวัดทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ก็จะทำให้มีบารมีนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ สามารถที่จะทำบุญได้ในวัดใกล้บ้านหรือวัดไหนที่เราสะดวกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ดวงชะตาท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ เหมาะที่จะเสริมดวงอย่างไรนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับทำบุญนะครับกับพระภิกษุนะครับ ที่เราเคารพนับถือนะครับ หรือว่าถวายสังฆทานทำบุญนะครับ ปิดทองพระพุทธรูปก็ได้นะครับ ต่อไป ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ วันอังคารนี้นะครับ ให้ทำบุญนะครับกับสัตว์นะครับ โดยเฉพาะสุนัขนะครับ ให้อาหารนะครับทำบุญกับสถานที่สงเคราะห์นะครับ สุนัขต่างๆนะครับ ก็จะเสริมอำนาจบารมีนะครับ ให้กับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อไปท่านที่เกิดวันพุธนะครับ วันพุธได้แก่การให้ทานนะครับ ให้การช่วยเหลือนะครับ กับบุคคลที่ด้อยกว่านะครับ อาจจะเป็นขอทานนะครับ หรือว่าคนที่เราเห็นว่าเขากำลังประสบความเดือดร้อนอยู่นะครับ เราก็จะ สามารถที่จะให้การช่วยเหลือเขาได้เหมือนกันนะครับ ก็จะส่งเสริม บารมีของเราขึ้นมานะครับ ต่อไป สำหรับท่านที่เกิด วันพฤหัสบดีนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับบ่งบอกไว้ว่านะครับ ให้ทำบุญนะครับ เกี่ยวกับ สถานศึกษาก็ได้นะครับอาจจะบริจาคห้องสมุดนะครับ บริจาคหนังสือนะครับ สื่อการเรียนการสอน ให้ความรู้นะครับ ก็จะส่งเสริมด้านสติปัญญานะครับ ของคนท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ต่อไป สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ สามารถทำบุญโดยการให้ทานบริจาคสิ่งของนะครับสำหรับคนที่เดือดร้อนนะครับ หรือว่าคนที่เขาอยากได้นะครับ ก็จะทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เป็นที่ยอมรับทั่วไปนะครับ ต่อไปวันสุดท้ายนะครับ ก็คือท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ควรทำบุญเกี่ยวกับอะไรนะครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ให้ปล่อยนกนะครับ ส่งเสริมให้เรามีความอิสระทางด้านความคิดความอ่านนะครับ จะทำให้เรามีความสุขนะครับและก็นกที่เราปล่อยก็จะมีอิสรภาพด้วยนะครับ ครบแล้วนะครับสำหรับการทำบุญเสริมดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันต่างๆนะครับมีความเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์นะครับลงในคลิปด้านล่างได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ